ฝึกร้องเพลง Chanfu นะคะ
Chanfu，管他天不长地不久，别哭，因为有我把你守。有一天我们走不动了，另外一个时空再相守。多年前，我牵了你的手，从此后我们风雨同路久。下雨了，我为你撑伞；衣服破了，你帮我缝上。一转眼就过了10多年，我的脸布满了沧桑，你的脸被皱纹写满，你的美依然在我心田。Chanfu 你的手到永久，相约经常会一起走，今生我们还没爱过，死后也要散在一个山头。Chanfu，管他天不长地不久，别哭，因为有我把你守。有一天我们走不动了，另外一个时空再相守。
เพลงซาน Chanfu เนาะเป็นเพลงแบบเหมือนรักกันชั่วฟ้าดินสลายนะคะคำแปลก็คือ Chanfu แปลว่าประคองประคองไปด้วยกันคือรักกันมาตั้งแต่วัยหนุ่มสาวจับมือกันมาตั้งแต่วัยหนุ่มสาวเดินมาด้วยกันนะคะแล้วก็ อยู่กันจนแก่จนเฒ่านะคะเป็นความรักใน Imagine เป็นความรักในอุดมคติซึ่งในยุคนี้ค่อนข้างจะหายากแล้วนะคะ ความรักที่จะแบบอยู่กันยั่งยืนต้องเกิดจากการที่แบบเราเข้าใจธรรมชาติของ ชีวิตเนาะของอีกคนหนึ่งนะคะ ว่า เขาก็เป็นตัวของเขา เราก็เป็นตัวของเรานะคะ แล้วก็แต่ละคนก็คือมีความสุขเติมเต็มจากภายในนะคะ แล้วพอมาอยู่ร่วมกัน มันก็จะประคองความรักให้ไปตลอดรอดฝั่งได้ เพราะต่างคนต่างไม่ได้ขาดไงคะ ก็ไม่ต้องมาเติมเต็มซึ่งกันและกัน แต่ต่างคนต่างจูงมือกัน พากันก้าวเดินไปด้วยกัน เพลงนี้ก็จะประมาณว่า แม้ว่า วันเวลาจะผ่านไปเป็นสิบสิบปีแล้ว ฉันก็ยังรู้สึกว่าเราเพิ่งแบบ รักกันอะเราเพิ่งรู้จักกัน แล้วก็ความรักอะยิ่งนับวันมันยิ่งมากขึ้นมากขึ้น แม้ว่าเธอจะมีรอยแห่งกาลเวลาบนใบหน้านะคะ ฉันก็ยังรู้สึกว่าเธอยังสวยงามใน ใจฉันอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นนะคะ ฝนตกฉันก็จะกางร่มให้เธอ เสื้อผ้าฉันฉีกขาด เธอก็ซ่อมเย็บให้ฉัน เวลาเธอร้องไห้ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ เธอไม่ต้องห่วงนะ อะไรประมาณเนี้ย แล้วในวันที่เราสองคนเดินไม่ไหวแล้ว ก็ขอให้เราสองคนยังอยู่ด้วยกันตลอดไป เคียงข้างกันตลอดไปประมาณนี้นะคะ เหมือนกับว่าจูงมือกันเดินมาตั้งแต่วัยหนุ่มสาวจนวัยนี้แล้วนะคะ ความรักก็ยังไม่ได้ลดลงเลยนะคะ เป็นความรักที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เพลง Chanfu ค่ะ เพื่อนๆฝึกร้องได้นะ